วันนี้คนธรรมดาอย่างผมขอบุกแดนเทวดาครับ สวัสดีครับ คุณอยู่กับผมต่อยทิติวัฒน์และนี่คือ Thitiwat Channel นะครับ วันนี้ครับเราจะพาทุกท่านมาเยี่ยมชมสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ และของอำเภอแม่แตงครับ ที่นี่มีชื่อว่าแดนเทวดาครับ แดนเทวดาซึ่งคนธรรมดาอย่างเรานะครับ จะมาเยี่ยมชมนะครับ มันจะสวยงามขนาดไหนนะครับ เดี๋ยวตามผมไปดูกันครับ ตอนนี้เรากำลังเดินเข้าไปยังแดนเทวดานะครับ นี่เป็นบริเวณด้านหน้าเนาะ มาปุ๊บตอนแรกจะมีจุดคัดกรองนะครับ ค่าเข้าชมคนละ
ไม่ได้จะผ่านนะคะ
คนเดียวครับ
เป็นไอ้ไปลงทะเบียน เพิ่นยามาแล้วเพิ่นยามาไม่ได้ยามา
ครับ
ขอรบกวนลงทะเบียนเถอะนะ
ได้ครับ ที่นี่เพิ่นปิดกี่โมงนะครับ
สองทุ่มค่ะ ขอลวดวัดเลยนะคะ
ได้เลยครับ
สามสิบหกจุดหกค่ะเชิญเลยค่ะ
เจอเทวดาหรือยังค่ะ เจอหรือยัง ยังไม่เห็นเทวดาเลยเนาะ ก็บริเวณโซนนี้ก็ยังไม่เสร็จนะครับ น่าจะเป็น น้ำลำธารนะครับ แล้วก็มีทางเดินเข้าไปในอุโมงค์ ด้านโน้นก็น่าจะเป็นแบบร้านอาหารโซนร้านอาหารต่างๆนะครับ ก็เข้ามาจะเจอโซนนี้ก่อนนะครับ แต่ก็ ยังไม่เสร็จเนาะ ครับโซนนี้ก็จะเป็นผนังนะครับสำหรับถ่ายรูปนะครับ มีจุดสำหรับถ่ายรูปทำเป็นผนังตัวบ้านต่างๆนะครับ มีเป็นหลายล็อกหลายไซส์เลยทีเดียวนะครับ ก็ด้านนี้ก็จะเป็นห้องน้ำต่อจากห้องน้ำมาก็เป็นผนังถ่ายรูปที่เราบอกไว้เลยนะครับ ด้านนี้ด้านนี้ใช่หมดเลยนะครับ เดี๋ยวเราไปดูใกล้ๆกันนะครับ อันนี้เป็นร้าน อันนี้เป็นร้านขายข้าวนะครับจำลองมา คิดว่าโซนตรงนี้นะครับน่าจะทำเตรียมไว้สำหรับเป็นที่พักกันนะครับเป็นแบบห้องๆนะครับ เดี๋ยวเราจะเดินต่อไปนะครับ การมาเที่ยวดินแดนเทวดาของเราในวันนี้นะครับมีความตั้งใจอย่างยิ่งที่จะมาเที่ยวในตอนเย็นนะครับเพราะว่าผมมาถึงตอนนี้เวลาห้าโมง ห้าโมงกว่าๆแล้วนะครับเพื่อตั้งใจที่จะรอดูแสงสีของยามกลางคืนนะครับว่าจะสวยงามขนาดไหนนะครับเนื่องจากว่าที่เนี่ยปิดสองทุ่มครับเรายังมีเวลาเหลืออีกเยอะครับเดี๋ยวเราไปเดินเที่ยวโซนอื่นกันก่อนดีกว่านะครับ ก็จะมีทางเดินนะครับซึ่งบรรยากาศร่มรื่นมากนะครับประดับไปด้วย ไม้นานาพันธุ์นะครับซึ่งเขาจะเป็นลักษณะของไม้ล้อมนะครับ แล้วก็ตกแต่งได้อย่างสวยงามเลยทีเดียวนะครับเป็นทางเดินคู่ขนานไปกับทางเดินหลักนะครับเดี๋ยวเราจะพาท่านนะครับชมไปเรื่อยๆนะครับ แดนเทวดาแห่งนี้ครับเป็นสถานที่ท่องเที่ยวแห่งใหม่ของจังหวัดเชียงใหม่ และที่สำคัญครับอยู่ที่อำเภอแม่แตงของเรานี่เองนะครับ การเดินทางมายังแดนเทวดาแห่งนี้ครับง่ายๆครับ เพราะว่าแดนเทวดาแห่งนี้ตั้งอยู่ที่หลังที่ว่าการอำเภอแม่แตงนะครับ พอขับรถมาจากในตัวเมืองนะครับ ถึง บริเวณที่ว่าการอำเภอแม่แตงนะครับแล้วก็จะเห็นซอยด้านข้างที่ว่าการอำเภอแม่แตงนะครับเลี้ยวเลี้ยวซ้ายเข้ามาได้เลยนะครับเลี้ยวซ้ายปุ๊บผ่านที่ว่าการอำเภอแม่แตงปุ๊บแล้วก็จะเป็น ที่ทำการไปรษณีย์อำเภอแม่แตงนะครับ แล้วก็จะเจอกับแดนเทวดาแห่งนี้เลยครับ ครับวันนี้คือเราตั้งใจนะครับพาชมแดนเทวดาแบบสองเวอร์ชันนะครับเวอร์ชันกลางวันและก็เวอร์ชันกลางคืนนะครับโดยเราเริ่มเวอร์ชันกลางวันตั้งแต่ห้าโมงเย็นนะครับแล้วก็ผ่านไปอีกหนึ่งชั่วโมงนะครับก็สถานที่นี้เขาก็จะเปิดไฟนะครับให้แสงสว่างทั่ว ทุกพื้นที่มีความสว่างขึ้นนะครับเดี๋ยวเราพาชมกันดีกว่านะครับ ครับและนี่ก็คือทั้งหมดนะครับที่เราพามาเที่ยวชมในวันนี้นะครับสำหรับแดนเทวดาครับชอบหรือเปล่าครับถ้าชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้เราด้วยนะครับเพื่อจะไม่พลาดว่าครั้งต่อไปนะครับเราจะไปเที่ยวที่ไหนนะครับสำหรับวันนี้ก็ต้องบอกลากันก่อนนะครับสวัสดีครับ